รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะนักเรียนเจอกันอีกแล้วนะคะในรายวิชาคณิตศาสตร์ของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่เรื่องการบวกลบคูณหารระคนแบบไม่มีวงเล็บนะคะกับครูนางสาว hathaichanok kaisaengthong หรือว่าครูแนนนะคะอ่ะก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้เรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้ของเราก่อนนะคะจุดประสงค์การเรียนรู้ของเราก็คือหาผลลัพธ์ของโจทย์การบวกลบคูณหารระคนแบบไม่มีวงเล็บ สอง การคิดและก็คำนวณนะคะอ่ะเราได้เรียนการการบวกลบคูณหารระคนแบบมีวงเล็บไปแล้วเนาะเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูการบวกลบคูณหารแบบไม่มีวงเล็บกันครูบอกกับนักเรียนเสมอเลยว่าในการบวกลบคูณหารเนี่ยเราจะต้องเริ่มจากวงเล็บก่อนใช่ไหมคะถ้ามีวงเล็บแต่ทีเนี้ยมันไม่มีวงเล็บเราจะต้องเริ่มจากตรงไหนอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะถ้าไม่มีวงเล็บนะคะจะเริ่มจากข้อหนึ่งเลยถ้าเป็นการบวกและการลบอยู่ด้วยกันเนี่ยจะต้องทำจากซ้ายไปขวาอ่ะเน้นนักเรียนเน้นย้ำตรงนี้เลยถ้าเป็นการบวกลบคูณหารอยู่ด้วยกันหนูจะต้องทำจากซ้ายไปขวาเท่านั้นนะคะต่อมาข้อที่สองถ้าเป็นการคูณและการหารถ้าเป็นการคูณและการหารอยู่ด้วยกันก็จะต้องทำจากซ้ายไปขวาเช่นเดียวกันนะคะข้อที่สามถ้าเป็นการบวกลบคูณและหารอยู่ด้วยกันจะต้องทำตัวคูณแล้วก็ตัวหารก่อนแล้วก็ค่อยไปบวกกับลบนะคะอันนี้น้องแดงเข้าใจไหมอ่ะเอาใหม่การบวกลบคูณหารระคนแบบไม่มีวงเล็บนะคะถ้าบวกกับลบอยู่ด้วยกันจะต้องทำจากซ้ายไปขวาแต่ถ้าคูณกับหารอยู่ด้วยกันก็จะต้องทำจากซ้ายไปขวาแต่ถ้าข้อใดที่มีบวกลบคูณหารผสมกันมาทั้งหมดให้นักเรียนทำคูณกับหารก่อนนะคะแล้วค่อยไปทำบวกกับลบเนาะก็ทำจากซ้ายไปขวาเช่นเดิมนั่นเองอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างสำหรับการบวกลบคูณหารระคนแบบไม่มีวงเล็บกันนะคะ
นักเรียนคะ เรามาดูตัวอย่างการบวกลบคูณหารระคนแบบไม่มีวงเล็บกันนะคะอ่ะข้อที่หนึ่งกฎข้อแรกของเราคือ ถ้ามีการบวกแล้วก็การลบอยู่ด้วยกันจะต้องทำจากซ้ายไปขวานะคะอ่ะเรามาเริ่มกันเลยค่ะ จากซ้ายไปขวาก็คือก็คือจากทางนี้ จากนี้มาทางนี้เนาะอ่ะ ครูจะนำตัวเลขมากเป็นตัวเลขตั้ง อันไหนมากกว่ากันคะ ห้าแสนหรือว่าสองแสนมากกว่า ห้าแสนเนาะ ห้าแสนหกหมื่น หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ลบด้วย สองแสนแปดหมื่นหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเก้า อ่ะ ลบกันเลยค่ะ สี่ลบเก้าไม่ได้ ยืมตัวข้างหน้ามา จากสี่เป็นสิบสี่ จากสามเหลือสองนะคะ สิบสี่ลบเก้าได้ไหม ลบได้ ได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่คะ ได้ห้า สองลบสองได้ศูนย์ หนึ่งลบสามไม่ได้ ไปยืมตัวข้างหน้ามา จากหนึ่งกลายเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดลบสามได้เท่าไหร่คะ สิบเอ็ดลบสาม เป็นแปดเนาะ อ่ะศูนย์เมื่อกี้ถูกสามยืมจะเหลือ เก้านะคะ เก้าลบหนึ่งได้แปด อ้าวหกลบกับแปดไม่ได้ยืมตัวข้างหน้าจากหกเป็นสิบหกข้างหน้าเหลือสี่นะคะสิบหกลบแปดได้เท่าไหร่ สิบหกลบแปดได้แปด สี่ลบสองเหลือ สอง อ่ะเพราะฉะนั้นข้างหน้าตรงนี้ ลบได้คำตอบเท่ากับ สองแสนแปดหมื่นแปดพันแปดร้อยห้า เสร็จแล้วนักเรียนก็ค่อยนำมาบวกกับ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันแปดสิบเจ็ด นะ อ่ะ ครูจะเอาตัวเลขมากตั้งก็คือ สองแสนแปดหมื่นแปดพันแปดร้อยห้า และบวกด้วย หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน แปดสิบเจ็ด อ่ะ บวกพร้อมกันค่ะ เจ็ดบวกห้าได้ สิบสอง ใส่สองทดหนึ่ง แปดบวกกับศูนย์ได้แปด บวกกับที่ทดเป็นเก้า แปดบวกศูนย์ได้แปด เก้าบวกแปดเป็นเท่าไหร่คะ เก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ด ใส่เจ็ดทดหนึ่ง แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า บวกอีกสี่เป็น สิบสามนะคะ ใส่สามทดหนึ่ง สองบวกหนึ่งเป็นสาม สามบวกกับที่ทดเป็นสี่ เพราะฉะนั้นเราได้ข้อคำตอบข้อนี้ยังคะ ข้อนี้เราจะตอบว่าเท่าไหร่ สี่แสนสามหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบสอง อ่ะ พอทำได้ไหมคะ อ่ะเดี๋ยวเรารออีกข้อหนึ่ง ลองคิดอีกข้อหนึ่งนะคะ เอาโจทย์อะไรดีอะ อ่าเอา สองพัน สองร้อยแปดสิบ คูณ แปดสิบเอ็ดและหารด้วย ยี่สิบสี่ เออ มีเครื่องหมายคูณแล้วก็เครื่องหมายหาร ทำจากไหนไปไหนคะ ทำจากซ้ายไปขวาเช่นเดิมเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราจะทำเครื่องหมายคูณกันก่อน อืม อ่ะ ตัวเลขตั้งของเราคือ สองพันสองร้อยแปดสิบ นะคะ และ อ้าวเครื่องหมายคูณครูขอโทษครูเขียนผิด สองพันสองร้อยแปดสิบ คูณแปดสิบเอ็ด อ่ะคูณเลย ศูนย์คูณหนึ่งได้ศูนย์ แปดคูณหนึ่งได้แปด สองคูณหนึ่งได้สองและสองคูณหนึ่งได้สองอ่ะ เสร็จแล้วไวไหมอ่ะเหลือแปดนะคะเหลือแปดอีกตัวหนึ่งอ่ะนักเรียนใส่ศูนย์ไว้ก่อนกันหนูงงแปดคูณศูนย์ได้ศูนย์ แปดแปดหกสิบสี่ใส่สี่ทดหกค่ะแปดแปดสองเท่าไหร่แปดสองสิบหกบวกอีกหกเป็นเท่าไหร่คะ สิบหก ยี่สิบสองเนาะใส่สองทดสอง แปดหนึ่งแปดแปดสองสิบหกสิบหกบวกอีกสองเป็นสิบแปดค่ะ อ่ะหนูนำตัวเลขมาบวกกันเลยศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ แปดบวกศูนย์ได้แปด สี่บวกสองได้แปด สองบวกสี่ได้ สี่และแปดกับหนึ่งก็ชักลงมาเลย อ่ะ เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่า สองพันสองร้อยแปดสิบ คูณแปดสิบเอ็ด ได้ ได้เท่าไหร่คะ หนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พันแปดร้อยแปดสิบ อ่ะเสร็จแล้วให้นักเรียนนำไปหารกับยี่สิบสี่นะคะ อ่ะตัวเลขอะไรเป็นตัวเลขตั้งคะ ใช้ อ่ะครูใช้ปากกาแดง หนึ่งแสน แปดหมื่นสี่พันแปดร้อยแปดสิบเป็นตัวตั้งและนำยี่สิบสี่ คือตัวหารนะคะอ่ะทีนี้นักเรียนก็มาดูว่ายี่สิบสี่อะไร ได้ใกล้เคียงกับสิบแปดมีไหมไม่มีเพราะฉะนั้นเราเอาเป็นหลักร้อยเลยนะ ยี่สิบสี่อะไรได้ใกล้เคียงกับหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ถ้านักเรียนไม่รู้ให้นักเรียนเริ่มจากแม่สองอ่ะลองยี่สิบสี่ สองก่อน เอาตัวเลขที่ใกล้เคียงที่สุดนะคะ ยี่สิบสี่คูณสองเป็นเท่าไหร่ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปด สี่สิบแปด ไม่ใกล้เคียง อ่ะ เอา เอาตัวเลขอะไรดี ห้าดีไหมคะ อ่ะ ลองห้า ห้า สี่ ยี่สิบ ใส่ศูนย์ทดสอง ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบ บวกอีกสองเป็น สิบสอง อ่ะ ก็ยังไม่ใกล้เคียง เอาตัวเลขอะไรดี ยี่สิบสี่ คูณ คูณเจ็ดแล้วกันเนาะ อ่ะ เจ็ดสี่เท่าไหร่คะ เจ็ดหนึ่ง เจ็ด เจ็ดสอง สิบสี่ เจ็ดสาม ยี่สิบเอ็ด เจ็ดสี่ ยี่สิบแปด ใส่แปดทดสอง เจ็ดหนึ่ง เจ็ด เจ็ดสอง สิบสี่ สิบสี่ สิบห้า สิบหก อ่ะ ใกล้เคียงไหม ก็ใกล้เคียงแล้วแหละ แต่ว่าครูคิดว่ามันน่าจะมีตัวเลขอื่นอีกนะคะ อ่ะ เราลอง ในเมื่อ ในเมื่อคูณด้วยเจ็ดแล้วมันใกล้เคียง เราก็ลองขยับขึ้นไปเป็นแปด ดูซิว่ามันจะเกินไหม แปด หนึ่ง แปด แปด สอง หก แปด สาม ยี่ สี่ แปด สี่ สามสิบสอง ใส่สองทดสามนะคะ แปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหก สิบหก บวกอีกสามเป็นสิบเก้า อ้าว เกิน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาแม่เจ็ดนะคะ เราใส่เจ็ดด้านบนเลขสี่ เพราะมันคือหลักร้อยใช่ไหมคะ เสร็จแล้วให้นำ ยี่สิบสี่คูณเจ็ดเป็น หนึ่งร้อยหกสิบแปด หนูก็นำ หนึ่งร้อยหกสิบแปด อ่ะ มาเขียนและใส่เครื่องหมายลบ ลบกันได้เท่าไหร่คะ สี่ลบแปดไม่ได้ ยืมตัวข้างหน้าจากสี่เป็นสิบสี่ จากแปดเหลือเจ็ด สิบสี่ลบแปดได้เท่าไหร่คะ ได้หก เจ็ดลบหกเหลือหนึ่งนะคะ ทีนี้หนูก็ดึงเลขแปดลงมา อ่ะ หนึ่งร้อยหกสิบแปด นี่ไง ยี่สิบสี่คูณเจ็ดได้เท่ากับหนึ่งร้อยหกสิบแปด หนูก็ใส่เจ็ดไปเหมือนเดิม เป็นหนึ่งร้อยหกสิบแปด ลบกันได้ศูนย์ ยังตัวเลขยังไม่หมดหนูก็ดึงลงมานะคะ อ่ะ ยี่สิบสี่อะไรได้แปดมีไหม ไม่มี ไม่มีหนูใส่ศูนย์เลย แล้วก็ดึงศูนย์ลงมา ยี่สิบสี่อะไรได้แปดสิบมีไหมคะ อ่ะ ลอง ยี่สิบสี่คูณสาม สี่สามสิบสองใส่สองทดหนึ่ง สามหนึ่งสาม สามสองหก เจ็ด อ่ะ อันนี้เจ็ดสิบสองนะ ลองสี่ไหม ยี่สิบสี่คูณสี่ สี่ สี่ สิบหกใส่หกทดหนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปด เก้า เก้า สิบหกแสดงว่าใกล้เคียงที่สุดคือยี่สิบสี่คูณสาม เท่ากับ เจ็ดสิบสองนะคะ เสร็จแล้วนักเรียนนำมาลบกันแปดสิบลบเจ็ดสิบสอง ได้ ศูนย์ลบสองไม่ได้หนูยืมตัวข้างหน้ามาจากศูนย์กลายเป็นสิบจากเจ็ดเอ้ยจากแปดเหลือเจ็ด สิบลบสองเป็น แปด เจ็ดลบเจ็ดได้ศูนย์แสดงว่าข้อนี้มีเศษเท่าไหร่คะ เศษแปดตอบเท่าไหร่ตอบคำตอบของเราคือตรงนี้ ตอบ เจ็ดพัน เจ็ดร้อยสาม เศษ แปดนะคะ อ่ะ พอได้แล้วเนาะอ่ะเมื่อนักเรียนได้แล้วนักเรียนหยิบหนังสือชุดกิจกรรมเล่มสีส้มขึ้นมาค่ะเปิดไปหน้าที่ หนึ่งร้อย เปิดไปหน้าที่หนึ่งร้อยนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดสี่เจ็ด จะมีทั้งหมดห้าข้อ มีบรรทัดเยอะๆแบบนี้ให้นักเรียนแสดงวิธีทำโดยละเอียดเหมือนที่ครูได้แสดงให้นักเรียนดูเมื่อสักครู่นี้นะคะจากตัวอย่างนักเรียนอย่าลืมเขียนวิธีทำแล้วก็ตอบตอบให้เรียบร้อยขีดเส้นใต้ด้วยปากกาสีแดงนะคะอ่ะสำหรับวันนี้พอแค่นี้ค่ะนักเรียนอย่าลืมทำการบ้านนะคะตั้งสติก่อนลงมือทำทุกครั้งแม่สุดคูณท่องให้คล่องค่ะอ่ะไปแล้วนะสวัสดีจ้า